มันบ่งบอกถึงอารยธรรม บ่งบอกถึงวิถีชีวิต บ่งบอกถึงนิสัยใจคอประวัติศาสตร์ ในศิลปะเนี่ยถ้าเรา เราไปดูงานศิลปะของแต่ละประเทศเนี่ยเราจะรู้เลยว่าประเทศเนี่ยคิดยังไง นิสัยคนประเทศเนี่ยเป็นยังไง คือเด็กที่จะทำงานถึงขั้น fine art ได้หรือวิจิตรศิลป์เนี่ย โอ้ย มันมันไม่ใช่แค่มีเทคนิคมีฝีมือรับรู้ในในเรื่องของศิลปศาสตร์ แต่ต้องรู้ ศาสนา รู้ธรรมะจิตใจก็ต้องดี ค่ะเพราะจิตใจดีงานออกมางาม เพราะศิลปะที่ ที่ดีนั่นคือศิลปะที่งามนะ แล้วก็ บางคนก็บอกแล้วดูได้ยังไงมันงาม บอกถ้าจิตใจหนูดีพอหนูจะเห็นความงาม ถ้าจิตใจหนูยังหยาบเนี่ยหนูไม่เห็นหรอกความงาม มันวัดจิตใจคนดูด้วยนะ
มันสัมพันธ์กับชีวิต ทำให้ผมเหลือบไปนึกถึงงานของที่อาจารย์คุณครูสังคม
ครับ
ไปสอนเด็กให้เขียนรูปเนี่ยผมเหลือบมาเห็นอยู่ตรงนี้ อันนี้เนี่ยมันบอกอะไร อันนี้เด็กชั้นไหนครับที่เขียนรูปนี้
ประมาณป เด็กชั้นป ห้า ครับ
อันนี้ป ห้า
ป ห้า ครับ
มันสัมพันธ์กับชีวิตอย่างไร
สัมพันธ์กับชีวิตก็คือความรู้สึกนะฮะ เอ่อก็หัวข้อหรือว่าเด็ก เขียนนะครับผมก็ได้ให้บอกหัวข้อแค่ว่า แม่คำเดียว นะครับ
อ๋อใช้คำว่าแม่คำเดียว
แม่คำเดียวครับ
แล้วเขาเขียนภาพออกมาอย่างนี้
ก็ออกมาอย่างนี้นะฮะก็คงคงเป็น แสดงความรู้สึกออกมานะครับไม่ได้คำนึง จุดเด่นของรูปนี้ก็คือเรื่องของสีเรื่องของ รอยผู้กันอะไรต่างๆที่เขาแสดงออกมาอย่างออกจากความรู้สึกโดยตรงนะครับไม่ได้คำนึงถึงความเหมือนอะไรต่างๆนะครับอันนี้แต่ว่าเน้นที่โอ้ความรักของแม่อะไรของแม่กับลูกนะฮะในบรรยากาศของสีนั้นนะครับอันนี้เป็นงานที่ได้ไปแสดงที่ศิลปะเด็กนานาชาติล่าสุดที่กรุงโตเกียวนะครับ
อืม ครับ นี่เขียนตรงนี้เนี่ยว่าเด็กชายคนนี้อายุเก้าปี
ครับ
โอ้โหเขียนได้ขนาดนี้แต่ว่าอันนี้เนี่ยมันแสดงถึงความอิ่มเอิบ
ครับ
อ่านพวกนี้ได้ไหมครับอ่านถึงสภาพชีวิตครอบครัว
ครับ ได้
ที่เขารู้สึกว่าตัวเขาเองเป็นคนนี้หรือเปล่านี่คือแม่ของเขาหรือเปล่า
สี่
การเขียนภาพศิลปะเด็กๆเนี่ยเขามีเรียกเป็นศิลปะบำบัดนะฮะขอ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 โทษภาษาอังกฤษที่
ครับ
art therapy เนี่ยขณะนี้เขาจะศึกษาเด็กเนี่ยส่วนหนึ่งจะมองจากภาพเขียนเด็กที่สะท้อนออกมานั้นในประเทศที่เป็นสงครามกลางเมืองอะไรต่างมากเนี่ยมักจะใช้ศิลปะเนี่ยไปให้เด็กแสดงออกแล้วเพื่อจะดูความคิดความอ่านเขาแล้วจะแก้ปัญหาในชีวิตของเขาอย่างมากนั่นผมคิดว่า
ครับ
อืม
ตรงนี้ก็เช่นกันครอบครัวก็เป็นอย่างไรมีความทุกข์มีความสุขมีความเจ็บปวดอย่างไรเด็กก็มักจะสะท้อนความจริงออกมาครับ
เด็กคนนี้ครอบครัวอบอุ่นครับ
ครอบครัวอบอุ่น
ครับสีสันเขาสดใสดูดิฮะ
อ่าครับ
โอ้มันสะท้อนทั้งสี
สะท้อนครับ
ครับ
ทั้งน้ำหนักผู้กัน
ความฮะความสบายใจอะไร
ครับ
ทั้งวิธีวาดวาง
ต่างๆของเขา
อ่าอ่าใช่
ภาพ
ครับ
ครับ
ถึงความสบายใจ
ครับคือ
ครับ
วาง พวกแล้วก็จบเลย
โอ้น่าสนใจ
ครับ
และอันนี้แหละครับ ผมเห็นน่าจะเห็นพวกนี้ผมก็นึกสนุก
ไม่ใช่เศร้าครับ
ก็นี่ก็เป็นงานที่แสดงที่ญี่ปุ่นโตเกียวเหมือนกันนะฮะล่าสุดเนี่ยฮะปี สองพันเอ็ด เนี่ยครับ
งานของเด็กไทยที่อาจารย์เอาไปแสดงที่โตเกียว
ครับที่ที่มันเป็น เขาจัดมาสามสิบเอ็ดปีแล้วฮะก็เป็นจุดประสงค์ก็ต้องการมันเป็นภาษาสากลนะของเด็กที่จะแลกเปลี่ยน ไม่คำนึงถึงชาติพันธุ์ภาษาอะไรต่างๆนะครับ
เด็กคนนี้อายุเท่าไหร่ครับ
เด็กคนนี้ตอนนั้น ห้าขวบ
ตอนที่วาดรูปนี้ห้าขวบ
ห้าขวบครับ
โอ้
ก็เรื่องอารมณ์นะคนกับอารมณ์แค่นั้นนะฮะก็พูดไปแค่นี้นะฮะแต่แต่ชีวิตเขาไม่ได้เป็นอย่างนี้หรอก
คุณครูสังคมบอกว่า อารมณ์คนกับอารมณ์
คนกับอารมณ์
เขาก็เลย
ฮะ
จินตนาการออกมาอย่างนี้
ครับ
โอ้โหแต่ผมเห็นอารมณ์จริงๆเลยนะเนี่ย
<laughs> เหรียญรูปนี้กรรมการก็ให้เหรียญทองนะฮะ
เอา นี่ให้เหรียญทองนะครับ
เหรียญทองทั้งหมดนะเนี่ย
อ๋อทั้งหมดที่ที่ที่หยิบมาเนี่ยนะครับ
เพิ่งส่งกลับมาเนี่ยครับ
อืม
อาจารย์ครับมีครูคนหนึ่งพยายามให้ทดลองเด็กที่มีฐานะต่างกันเนี่ย
ครับ
ครับ
เขียนเหรียญเนี่ยครับ ได้ข้อสรุปเลยว่าเด็กที่มีความยากจนส่วนใหญ่เนี่ย จะเขียนเหรียญแล้วใหญ่มากเพราะเห็นค่าของมัน
ครับ
อ๋ออย่างนั้นเหรอเหรียญบาทเหรียญห้าบาทเนี่ยนะ
เด็กที่มี เหรียญเหรียญบาทเนี่ยครับขนาดมันจะไม่เท่ากันระหว่างเด็กที่มีฐานะดีกับไม่ดีเนี่ยครับมันมันสะท้อนให้ความคิดหรือความต้องการหรือความรู้สึกของเขาที่มีต่อวัตถุต่อ
ขนาดของวัตถุ เหรียญ
สิ่งที่เขาต้องการตรงนั้นครับ
หมายความว่าถ้าบอกว่าเหรียญบาทเหมือนกัน
ท่านอาจารย์
ครับ
ลูกคนจนๆกับลูกคนรวยๆ
ครับ จะเขียนขนาดต่างกัน
ลูกมหาเศรษฐี
ต่างกันครับ
เขาอาจจะเขียนเล็กนิดเดียวเหรียญบาท
นิดเดียวครับเพราะมันไม่ได้คิดว่า
ครับผมมันไม่มีค่าอะไร
แต่
สำคัญ
สำหรับเขา
แต่ไอ้ลูกคนจนนี่มันเขียนเหรียญบาทอันอันอันเริ่มเลย
ใหญ่ๆครับส่วนใหญ่จะเป็นอย่างนั้นเลยครับ
อันนี้
ก็ไม่มี
วิเคราะห์เชิงจิตวิทยาได้ไหมครับอาจารย์
อ่าครับอ่าใช่ครับครับ
และอันนี้แหละครับ
อันนี้ก็เป็นเด็ก
ไหนๆดูภาพแล้วแม่ผมก็นึกนึกสวย
ความรู้สึกเป็นบาง
ครับนี่ก็เป็นเด็กโตหน่อยนะฮะอยู่มหนึ่งนะฮะก็คงจะอยากจะสะท้อนภาพไอ้ความเป็นศิลปะของไทยนะฮะบ้านไทยนะฮะในในความ
ส นี่เริ่มโตขึ้น
ครับเริ่มโตขึ้นรู้จักสังเกตแล้วก็อยากจะ แสดงวิถีไทยไปแสดงให้ให้เด็ก ทั่วนานาชาติได้เห็นนะฮะความร่มรื่นของบ้านจริงๆไม่ได้ถูกสัดส่วนอะไร
ครับ
นะครับ
ไม่เขาพอโตขึ้นเริ่ม
คิดความคิดไงฮะความคิดความเป็นเหตุเป็นผลจะจะเริ่มเข้ามา
ความเป็นเหตุเป็นผลจะมากขึ้น
มากขึ้นฮะมมหนึ่งเริ่มเนี่ยฮะ
ขณะเดียวกันได้รับอิทธิพลจากสังคมมากขึ้นไหมเรื่องความเป็นไทยเรื่องอะไรชัก
ครับ
ครับ
ชักจะไปคิดอะไรมากขึ้นละ
ครับ
ครับ
ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
แล้วรูปนี้นะครับ
นี่ก็เด็กระดับ โตขึ้นมาชั้นมัธยมต้นนะฮะก็เป็นเรื่องของธรรมชาติครับเรื่องของธรรมชาติ อยากจะแสดงออกถึงธรรมชาติที่อุดมสมบูรณ์ ที่เต็มไปด้วยต้นไม้ที่
เห็นมีสัตว์ตั้งหลายตัวเลย
ครับเมื่อมีป่ามันก็ต้องมีสัตว์อะไรพวกนี้นะฮะ
อ๋อ
คราวนี้คงคิดในเรื่องของสิ่งแวดล้อม
คิดถึงเรื่องสิ่งแวดล้อม
ครับเพราะว่าคนเรียนศิลปะหรือคนไม่ต้องเรียนนะคนรักศิลปะเนี่ย คำว่าถ้าเข้าถึงแบบที่อาจารย์บอกนะฮะเข้าถึงชีวิตเนี่ย ความรู้สึกความคิดจะทำลายนี้จะไม่มี ฮะ
อาจารย์ไม่ทราบว่าผมเข้าใจถูกหรือผิด ผมดูรูปไอ้เด็กๆวาดเนี่ย
ครับ
มันไม่ค่อยมีฟอร์มดีอ่ะมันเกิดจินตนาการมันอยากจะวาดอะไรมันก็วาด
เด็กเขาอิสระนะอาจารย์
อิสระ
อิสระ
ครับอิสระ
ความความคิดของเขาเนี่ยความรู้สึกเขาอิสระเขายังไม่อยู่ในกฎเกณฑ์ใดๆเพราะฉะนั้นสิ่งที่เด็กแสดงออกที่เราเรียกว่าเริ่มจากสัญชาตญาณก่อน
ฮะ ฮะ
สัญชาตญาณ
แล้วเขาจะออกไปอย่างตรงไปตรงมาตามความรู้สึกเขาเลย
พอโตขึ้นเนี่ยมันเริ่มมีฟอร์มเนี่ย
โตขึ้นเขาเขาเริ่มที่
ฮะ
เนี่ย
จะ
ฮะ
มีบ้านทงบ้านไทยมีฟอร์มมีตัวกู
จะมีมีความรู้นะครับ
ครับ
ครับ
ของกูมากขึ้นว่าเนี่ย
ฮะโดยโดย
ครับ
เนี่ยของ
มี
วัย
ละไทย
ทฤษฎีมีกฎมีเกณฑ์ต่างๆ
โดย ครับครับ
ไปเอากฎเกณฑ์มาจับเข้ามามากขึ้น
เข้ามาควบคุมเขามากขึ้นครับ
ครับ
แต่ถ้าเด็กๆเนี่ยมัน โชะออกไปเลยมัน
โชะฮะ
ใช่ฮะ
มันยังไงมันก็ใส่ลงไป
ฮะ
ครับ
อย่างนั้นใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ครับ
มันบริสุทธิ์
บริสุทธิ์
อย่างเต็มที่เลย
ไม่มีผิด
เอ๊ะถ้าอย่างนั้นแสดงว่าเรายิ่งสอนเนี่ยเราสอนคนให้เข้ากรอบหรือเปล่า ในในสังคมไทยนะครับผมไม่ได้พูดถึงครูศิลปะนะครับ
ครับ ครับ
เราสอนคนให้เข้ากรอบหรือเปล่าเพราะผมสังเกตดูโรงเรียนลูกผม
อืม
ผมชอบยกตัวอย่างนี้ให้เพื่อนฟังบ่อย ผมไปดูการแสดงของโรงเรียนลูกผมเนี่ยเขาก็แสดงตั้งแต่อนุบาลหนึ่ง
ครับ
อนุบาลสองอนุบาลสามปหนึ่งปสองปสามไปเรื่อยๆผมชอบมากที่สุดคืออนุบาลหนึ่ง
ครับ
เขาเปิดเพลง
ครับ
คนหนึ่งจะยกมือขวาก็ยกอีกคนยกเท้าก็ยกนะครับอีกคนหนึ่งเนี่ยลงไปนอนแล้วก็
ครับ
อืมนั่นนะ
ครับ
ดิ้นของเขานอนไปนะครับมันเรื่องของเขาอ่ะ
ครับ
ผมโอ้โหผมปรบมือแบบ
ครับ
ไม่หยุดเลย
เต็มที่ใช่ไหมฮะปล่อย
เต็มที่
อ่า
เต็มที่
แต่พอเริ่มอนุบาลสองอนุบาลสามประถมหนึ่งประถมสอง
ครับ เริ่มมีระเบียบ
มันเริ่มเหมือน
ครับ
ยกมือขวาพร้อมกันมือซ้ายพร้อมกันหันซ้ายพร้อมกันหันขวาเป็นทหารขึ้นทุกวันเลยกลายเป็นคิดอะไรต้องเหมือนกันไปหมดแล้ว
แต่ก็ต้องปล่อยนะอาจารย์มันเป็นพัฒนาการแต่การปล่อยโดยไม่มีครูบาอาจารย์คอยดูนี่มันก็อันตรายนะ
คิด ครับ ครับ
ต้องต้องดูแลเขาให้ค่อยพัฒนาขึ้นไปเรื่อยๆ การสอนทฤษฎีเด็กหรืออะไรต่างๆเร็วเกินไปก็ไม่ถูกต้องมันต้องค่อยๆพัฒนาไปนะ
แต่ประเด็นผมคือ สังคมเราเนี่ยไปครอบจินตนาการของเด็กหรือเปล่าเลยศิลปะตอนท้ายเนี่ยมันเลยไม่ค่อยออกเพราะว่าเราเริ่มครอบไอ้นี่ถึงจะดีนะไอ้นี่ไม่ดีนะเราไปครอบเขาหรือเปล่า
ครับ อ่า อ่า ครับ ก็ก็ก็ถูกอย่างอาจารย์ว่าก็ครอบแล้วเด็กก็อย่างปิกัสโซศิลปินเอกของโลกพูดว่ายังไง เด็กตอนอายุสองสามขวบเนี่ยเต็มไปด้วยความเป็นศิลปินแต่เขาจะรักษาความเป็นศิลปินของเขาได้นานเท่าไหร่หมายความว่าผู้ใหญ่ทำลายหมด
อืม
ผมคิดว่าในสังคมไทยเนี่ยคงไม่ได้ใช่เฉพาะศิลปะเท่านั้นครับ
ครับ
ส่วนมากเราก็จะจับคนยิ่งโตขึ้นก็จะติดกับกฎระเบียบเชื่อฟังผู้ใหญ่จนกระทั่งเราขาดเสรีภาพที่จะคิดที่จะทำอะไรมากขึ้นก็ก็เหมือน
กฎระเบียบ ครับ
อืม
กับศิลปะเนี่ยแหละครับ
เพราะหัวใจของศิลปะโดยเฉพาะอย่างนี้คือเสรีภาพครับ
ครับ
ครับ ความ
เสรีภาพ
ครับ
ความการให้เสรีภาพการให้อิสระเสรีแก่เด็กแล้วก็ การที่เราจะปลูกจิตสำนึกให้เขาที่ค่อยๆเพาะบ่มเขาก็คือเรื่องของโดยเฉพาะของเด็กไทยเนี่ยนะความเป็นตัวของตัวเองเนี่ย
แสดงว่าเสรีภาพทำให้เกิดความคิดสร้างสรรค์ได้
อ๋อแน่นอนแน่นอนครับ
แต่ถ้าขาดเสรีภาพมันก็จำกัด
ครับ ครับ
ความคิดที่สร้างสรรค์
หากก็ต้องไปทำตามครูทั้งห้อง
เอ๊ะทำไมเหมือนสื่อเลยถ้างั้น
ครับ
คนทำสื่อเนี่ยถ้าไม่มีเสรีภาพ
ครับ
มันก็ไม่เกิดความคิดสร้างสรรค์
ใช่แน่นอนฮะ
แล้วของใหม่ก็ไม่เกิดมันก็จะ
แน่นอนครับ แน่นอน
วนเวียนจำเจ
ครับ
อืม
ซ้ำซาก
ครับ
แน่นอนแน่นอน
แล้วเราก็เชื่อว่าศิลปะนี่มันเป็นมีแรงกระตุ้นในเรื่องของจินตนาการในเรื่องของเสรีภาพในเรื่องของความคิดสร้างสรรค์นี่
ครับ สร้างสรรค์ครับ
สูง
สูงครับ
ถ้างั้นผมพูดอย่างนี้ได้ไหมว่าคนทำสื่อก็ดี
ครับ ครับ ครับ
คนวาดภาพก็ดีคือเหมือนกัน
ครับ
ครับ
คนทำสื่อก็ต้องมีศิลปะ
ต้องมี
ครับ
ไม่มีศิลปะทำสื่อไม่ได้
ต้องมี ครับต้องมีจินตนาการด้วย
ครับ
มีจินตนาการ
ครับ
นักการเมืองมีไหม นักการเมืองต้องมีศิลปะ
ก็ควรควรจะต้องมีมากๆนะครับ
ก็ควรจะต้องมี
ต้องมีมากๆ
มากๆใช่ไหมฮะ
แต่แต่ถ้าเขาเป็นนักการเมืองที่เขาเรียกว่านักการเมืองที่ดีนะ
ครับ ครับ
ได้รับการศึกษามาอย่างดีฝึกฝนมาอย่างถูกต้องเขาก็จะต้องมีจินตนาการมีวิสัยทัศน์มีอะไรใช่ไหม
ครับ
แล้วก็ต้องมีจริยธรรมด้วยใช่ไหมมีศิลปะมีจริยธรรมด้วยใช่ไหม
มี ถ้ามีศิลปะด้วยมีต้องมี
นั่นน่ะเขาจะไปไกลนะนักการเมืองอย่างนั้นแต่ไม่แน่ไปบางประเทศอาจจะอยู่ไม่ได้
อาจารย์ครับ สุนทรียภาพไงอาจารย์
นะฮะ
มีสุนทรียภาพ
ครับตัวนี้ครับ
นะฮะ
เขาต้องเรียนมาสุนทรียศาสตร์
จินตนาการกับสุนทรียภาพต่างกันตรงไหนครับ
ถามท่านอาจารย์นะครับท่านอาจารย์เขียนหนังสือ
ผมคิดว่าเมื่อเรามองจินตนาการนั้นเรามองสิ่งที่มองไม่เห็น
ครับ
ครับมัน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 เป็นเหมือนเป็นวิสัยทัศน์บนพื้นฐานของความจริง มันไม่ใช่มันไม่ใช่ ความความฝัน
ครับ
นะฮะไม่ใช่ความฝันโดยแท้
อืม
ส่วนเรื่องของเสรีภาพผมว่าเราอิสระที่จะคิดจะทำอะไรก็ได้เพราะมันอยู่ด้วยกันหลายๆเรื่องความคิดสร้างสรรค์จินตนาการเสรีภาพเนี่ยนะ
ครับ
ถ้างั้นศิลปะนี่ลอกได้ไหม ลอกเลียนแบบเขา
มันมันก็ลอกได้
ทำทีวีก็
ลอก
แต่
ลอกเลียนแบบ
ได้
แต่เราก็ไม่
เขา
ศิลปะจะไม่ยอมรับการลอกเลียนแบบ
ยอมรับนะฮะ ไม่ไม่ยอมรับว่ามีค่าสูงสุด
แต่การศึกษาได้การศึกษาศิลปะลอกเลียนได้
ครับ
แต่ถ้าเป็นการสร้างสรรค์แล้วก็ไม่ให้ลอกเลียนแบบต้อง
กระบวนการศึกษาได้ ครับมันเป็น
กระบวนการศึกษาลอก
สร้างฮะ
ได้
เลียนแบบได้
ลอกได้เพราะเป็นการเรียนเท่านั้น
ได้ครับ
แต่งานศิลปะชิ้นที่ลอกเลียนนั้นไม่ได้มีคุณค่าเท่าไหร่
เอง ไม่มีครับ
ไม่ไม่ได้
ต้องสร้างสรรค์
เป็นการศึกษาเท่านั้นเอง
ต้องสร้างขึ้นมาใหม่
อ๋อต้องสร้างขึ้นมาใหม่ถึงถึงถึงจะยอมรับว่า
ต้องสร้างใหม่ฮะ คิดใหม่
ครับ
ครับ
สร้างใหม่เลยนะฮะ
ครับ